คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกังนำคลินิก อันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก
ตอนนี้เราติดต่อกับสายของคุณเมย์ได้เป็นที่เรียบร้อยครับเรื่องผู้รับเหมาสร้างเรื่องมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่8กับสายของคุณเมย์กันเลยครับสวัสดีครับคุณเมย์
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
สบายดีนะครับ
สบายดีค่ะ
เราคุยกันล่าสุดเมื่อประมาณสัก1 เดือนที่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
เรื่องห่วงลูก
ค่ะ
ครั้งนี้คุณเมย์จะมาพร้อมกับเรื่องราวที่รับฟังมาจากป้าของแฟน เกี่ยวกับการสร้างเรือนหอจนทำให้เจอเรื่องนี้เมื่อ2
ใช่ค่ะ
ปีที่แล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
ผู้รับเหมาสร้างเรื่องเป็นยังไงอะเรื่องนี้คุณเมย์
ได้ค่ะก็เมย์ต้องบอกก่อนว่าเรื่องเนี้ยค่ะเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกิดขึ้นกับเมย์โดยตรงแต่ว่าตัวเมย์เองเนี่ยค่ะก็มีโอกาสได้อยู่ในเหตุการณ์นี้นะคะ
ครับ อืม
ค่ะแล้วก็ตัวละครในเรื่องเนี้ยค่ะเมย์ขออนุญาตใช้ชื่อสมมุติทั้งหมดค่ะ
ครับ
ค่ะเรื่องอะค่ะมันเริ่มมามันเป็นเรื่องของครอบครัวของป้าน้อยค่ะ
อืม
ป้าน้อยเนี่ยเขาเป็นป้าแท้ๆของแฟนเมย์นะคะ ในครอบครัวของป้าน้อยอะค่ะก็จะมีป้าน้อยลุงใหญ่แล้วก็ลูกสาวของแกชื่อว่าน้องหญิงค่ะ
อืม
เมื่อปีต้นปี 2566อะค่ะน้องหญิงเนี่ยแกมีแผนที่จะแต่งงาน
ครับ
แกก็มาปรึกษาป้าน้อยกับลุงใหญ่ว่าปลายปี 66 หรือต้นปี 67เนี่ยเขาจะแต่งงาน
ครับ
แล้วก็จะ ออกไปซื้อบ้านอยู่ข้างนอกเพื่อสร้างครอบครัวกับแฟนนะคะ
อืม
แต่ทีเนี้ยด้วยความที่ป้าน้อยกับลุงใหญ่อะค่ะเขามีลูกแค่คนเดียวเป็นลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนเลยอะค่ะการที่จะให้ลูกเนี่ยออกไปอยู่ที่อื่นนะคะแกก็เป็นห่วงแต่ก็เข้าใจในมุมของลูกอะค่ะว่าเออเนี่ยลูกต้องไปสร้างครอบครัวค่ะ
ครับ อืม
แกก็เลยปรึกษากับลูกว่าถ้าแกจะซื้อที่ดินฝั่งตรงข้ามบ้านเนี่ยเนื้อที่ประมาณ3 ไร่อะค่ะแล้วให้ลูกปลูกบ้านเป็นเรือนหอเนี่ยลูกจะเอาไหม
อืม อืม
ให้น้องหญิงกับแฟนของน้องหญิงที่ไม่ให้ชื่อว่าน้องบอยนะคะ
ครับ
ให้น้องหญิงกับน้องบอยอ่ะปรึกษากัน
ครับ
ก็เมื่อเขาปรึกษากันนะคะน้องบอยเขาก็ไปปรึกษากับครอบครัวเขาซึ่งคุณพ่อคุณแม่เขาก็โอเคที่จะให้มาปลูกเรือนหออยู่ตรงนั้นนะคะ
อืม
โดย ป้าน้อยเนี่ยเป็นคนออกเงินซื้อที่ดินส่วนค่าเรือนหอเนี่ย น้องบอยเขาบอกว่าเขาจะเป็นคนจัดการเองทั้งหมดค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะพอเรื่องของการสร้างบ้านเนี่ยป้าน้อยกับลุงใหญ่เนี่ยเขาก็เลยให้น้องบอยเป็นคนตัดสินใจทุกอย่างเลย
อืม
โดยน้องบอยเนี่ยเขาได้ใช้บริการผู้รับเหมาก่อสร้างเนี่ยชื่อว่าช่างเดช
ครับ
ช่างเดชเนี่ยเป็นเพื่อนของน้องบอยค่ะเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยม.ต้นเลยค่ะเป็นเพื่อนสนิทกัน
อืม
ก็ เดือนมิถุนา66ค่ะพี่แจ๊คเขาก็เริ่มมีการปลูกสร้าง ลงเสาเอก ลงเสาเข็มอะไรแบบเนี้ยค่ะ แต่ว่าสำหรับเมย์นะคะเพราะว่าบ้านเมย์เนี่ยก็ไม่ได้อยู่ไกลกันมากค่ะ
ครับ
เราจะรู้สึกแปลกตรงที่ว่า บ้านหลังเนี้ยค่ะปลูกเนี่ยใช้ช่างหลายชุดมาก ชุดแรกเนี่ยมาเหมือนก่อผัง ทำโครงสร้าง
อืม
แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็เข้ามาก่อปูน แล้วก็ชุดที่สามก็เข้ามาก่อฉาบ
ครับ
ซึ่งปัญหาค่ะมันจะมาจากช่างที่เข้ามาก่อฉาบ
ครับ
เพราะว่าป้าน้อยอะค่ะแกบอกว่าพอฉาบไปแล้วค่ะเหมือนบ้านมันมีปัญหา
อืม
มันร้าวมันร่อน มันไม่เหมือนปูนมันไม่จับตัวค่ะ
ครับ
ทีเนี้ยน้องบอยแกก็เลยโทรไปหาช่างเดชอะค่ะก็โทรไปเล่าปัญหาให้ฟังเพราะว่าระหว่างที่ก่อสร้างเนี่ยค่ะช่างเดชเนี่ยเขาไม่ได้เข้ามาหน้างานเลยนะคะไม่ได้เข้ามาดูเลย
เอ้าไม่เข้ามาคุมงานเลยเหรอ
ก็จะมีแค่ ใช่ค่ะมีหัวหน้าช่างมาแค่คนเดียว
อืม
คือผู้รับเหมาไม่เคยเข้ามาเลยซึ่งเมย์ก็รู้สึกว่ามันแปลกมันแปลกมากทั้งที่เป็นเพื่อนกันเนาะ
ครับ
ใช่ค่ะแต่ทีเนี้ยพอ น้องบอยเนี่ยเขาโทรหาช่างเดชอะค่ะช่างเดชแกก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะเข้ามาดูเองเดี๋ยวผมจัดการเอง
อืม
อีกวันหนึ่งแกก็เข้ามาค่ะ พอช่างเดชเข้ามาเนี่ยเขาก็โอ้โหมาถึงก็ตะโกนด่า หัวหน้าที่ทำงานนะคะ
อ่า
หัวหน้าช่างอะเสียงดังจนแบบเมย์อยู่ในบ้านเมย์ยังได้ยินนะคะเหมือนแบบโวยวายว่าทำไมทำแบบนี้ทำไม่เป็นทำไมไม่บอกอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับ อืม
แล้วก็ไล่ ช่างชุดนั้นกลับบ้านเลย
ครับ
ค่ะแล้วช่างเดชเนี่ยแกก็บอกกับน้องบอยว่าไม่เป็นไรแกเนี่ยจะหาช่างชุดใหม่มาทำให้
อืม
เพราะว่าเรือนหอเพื่อนทั้งทีเนี่ยต้องเอาให้ดีที่สุด ค่ะแกก็บอกเดี๋ยวขอเวลาหน่อยนะเดี๋ยวจะเอาช่างมาทำให้ใหม่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยเพราะว่าช่างในมือแกเนี่ยมีเยอะมาก
ครับ
แกก็พูดแบบนี้นะคะ จนผ่านไป2 อาทิตย์นะคะพี่แจ๊คก็ยังไม่มีช่างเข้ามาทำงาน
อืม
ใช่พอผ่านไปเข้าอาทิตย์ที่3อะค่ะ หัวหน้าช่างเนี่ยเขาเข้ามาหาป้าน้อยที่บ้าน
อืม
เขาเข้ามาเพื่อจะบอกว่ามาขอเบิกค่าแรง เขาบอกว่าเนี่ยเขาอะยังไม่ได้เบิกค่าแรงเลย น้องบอยเนี่ยยังค้างค่าแรงเขาเป็นจำนวนเงินถึง6 หลัก
อืม
แล้วทีเนี้ยค่ะป้าน้อยเขาก็บอกว่าเรื่องเนี้ยเขาไม่รู้เรื่องนะเพราะว่าเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยน้องบอยเป็นคนจัดการทั้งหมด
ครับ
เดี๋ยวรอให้น้องบอยมาก่อนแล้วก็มาคุยกัน
อืม
พอน้องบอยกับน้องหญิงมาค่ะพี่แจ๊ค หัวหน้าช่างเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยจะมาเบิกเงินถ้าไม่ให้เขาทำแล้วเนี่ยก็ต้องจ่ายค่าแรงที่เหลือเขามา
ครับ
เขาเนี่ยมาทำเนี่ยเขายังไม่ได้เงินเลย
อืม
ค่ะตัวน้องบอยเขาก็บอกว่าเขาให้เบิกไม่ได้เพราะว่าเขาทำสัญญาก่อสร้างเนี่ยกับช่างเดช
ครับ
โดยสัญญาที่เขาทำอะค่ะเหมือนแบบ เหมาพร้อมเข้าอยู่เลยอะค่ะ
อืม
ใช่ทีเนี้ยหัวหน้าช่างเขาก็บอกว่า ช่างเดชอะ อารมณ์ประมาณเหมือนว่าช่างเดชอะค่ะพี่แจ๊คเขาเป็นคนกลางเฉยๆ
ครับ
เขารับงานจากน้องบอยแล้วก็มาจ้างต่อช่าง
อ๋อ
ชุดเนี้ยอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ใช่ค่ะแล้วหัวหน้าช่างเขาก็บอกว่าตั้งแต่ทีม ตีผังอะค่ะ
อ๋อ
มันเป็นทีมงานของเขาทั้งหมด
อ้าว
ไม่มีลูกน้องของช่างเดชเลย
อ้าวนั่นก็เอา <laughs> เออเออเออ
ใช่ใช่ค่ะ ซึ่งพอน้องบอยเขารู้ค่ะ สีหน้าเขาป้าน้อยบอกว่าตอนนั้นน่ะเขารู้สึกได้เลยว่าน้องบอยเนี่ยเครียดมาก
อ่า
น้องบอยเขาแบบมีความเครียดเลยอะค่ะ
อ่า
เขาก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวขอโทรหาช่างเดชก่อน
ครับ
ขอโทรหา พอเขาโทรหาช่างเดชอะค่ะเขาก็เปิด speakerphone เลยให้หัวหน้าช่างอะฟังด้วยเขาก็บอกเนี่ยหัวหน้าช่างอะเข้ามาขอเบิกเงินกับผมทำไมเป็นแบบนี้
อืม อืม
ช่างเดชเขาก็โวยวายเลยค่ะเขาก็บอกว่าไม่ได้สิจะมาเบิกกับเจ้าของบ้านได้ยังไงต้องมาที่ผมสิ
อืม
เดี๋ยวผมจัดการเองไม่ต้องเลยกลับไปเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขา
ครับ
ก็ว่าหัวหน้าช่างอะค่ะ ป้าน้อยแกก็เลยบอกให้หัวหน้าช่างเนี่ยเอากลับไปก่อนนะเดี๋ยวยังไงอะเดี๋ยวค่อยคุยกัน แต่หัวหน้าช่างอะค่ะแกมากับแฟนแก
อืม
แฟนแกก็ร้องไห้ค่ะแกก็บอกว่าเนี่ยตั้งแต่แกเอาช่างมาทำงานเนี่ยแกเบิกเงินไปแค่ประมาณ 30% เอง
ครับ
ซึ่งแกเนี่ยมีภาระค่าใช้จ่ายทั้งค่าแรงลูกน้องแล้วแกก็เอารถเนี่ยไปเข้าไฟแนนซ์เพื่อเอาเงินมาหมุนก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แกก็เครียดว่าแกไม่มีเงินเลยแกเบิกเงินไม่ได้เลยอะค่ะ จนป้าน้อยแกสงสารนะคะแกก็เลยควักเงินให้ไป 3,000 เป็นค่าน้ำมัน
ครับ ครับ
ใช่ค่ะแกก็บอกเอาไปซื้ออยู่ซื้อกินก่อนนะแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยมาตกลงกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พออีกวันหนึ่งอะค่ะช่างเดชเขาก็เข้ามาที่หน้างาน เขาก็มาพูดประมาณว่า มันอะโกงผมผมมาให้มันเบิกไปหมดแล้วมันอะเบิกล่วงหน้าไปด้วยซ้ำจะมาเบิกค่าแรงอะไรมันจะหลอกมาเบิกกับเจ้าของบ้านละสิดีนะที่บอยกับผมมาสนิทกันเป็นเพื่อนกันไม่งั้นน่ะโดนหลอกไปแล้ว
ครับ อืม ครับ
ช่างเดชแกก็พูดแบบนี้นะคะ แล้วแกก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องไปสนใจมันเดี๋ยวผมหาช่างมาทำเองเอาช่างที่ดีกว่านี้ฝีมือกว่านี้
อืม
ใช่ค่ะทีเนี้ยน้องบอยแกก็เคยถามช่างเดชอะค่ะว่าตกลงอะ ช่างเดชอะไปจ้างเหมาเขาต่อจริงไหม
อืม
เขาก็ปฏิเสธค่ะเขาบอกไม่ใช่คนงานที่มาทำอะเป็นของผมหมด ไอ้หัวหน้าช่างก็เป็นลูกน้องผม เขา
อืม
ก็ชี้แจงแบบนี้นะคะ จนผ่านไปเดือนหนึ่งค่ะพี่แจ๊คก็ไม่มีช่างเข้ามาทำงานเลย
ครับ
แต่ทีเนี้ยป้าน้อยแกบอกว่าน้องบอยอ่ะแกเครียดมากแกเหมือนแบบ เครียดกระสับกระส่ายแบบเหมือนกระวนกระวายมากค่ะจนสุดท้ายเนี่ยลุงใหญ่กับป้าน้อยแกอดไม่ไหว
อืม
แกก็เลยถามน้องบอยว่า แบบทำไมแลดูเครียดเครียดมากเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ได้ความมาว่าน้องบอยบอกว่าช่างเดชอ่ะเขาเบิกเงินทำบ้านไปเนี่ยค่ะพี่แจ๊คถ้าจาก 100% ก็ 90% แล้วอะค่ะ
เบิกไปเท่าไหร่นะ
จากสมมติว่าถ้า
อ่า
เหมารับเหมาล้านหนึ่งอะค่ะ
อ่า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 
ก็เบิกไป900,000แล้วอะค่ะ
นั่นแหละคือเบิกไป90%คือจะหมดแล้วนะ โอ้โห
ใช่ค่ะเหลืออีกแค่10%นะคะ
อ๋อ
ทีเนี้ยพอ ป้าน้อยเขาได้ยินค่ะเขาก็ตกใจว่าทำไมถึงให้เบิกขนาดนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แต่ทีเนี้ยน้องบอยเขาบอกว่าด้วยความที่เป็นเพื่อนนะคะพี่แจ๊ค
อ่า
แล้วเพื่อนอ่ะให้เหตุผลว่า ช่างชุดแรกเนี่ยที่มาตีผังก่อโครงสร้างก็โกงเงินเขาไป
อ่า
เบิกเงินแล้วก็ไม่มาทำเขาก็เลยต้องไปเอาช่างชุดที่สองเนี่ยเข้ามาทำต่อ
อ่า
อ่ะพอช่างก่อก็ยังโกงเงินเขาอีก
อืม
เขาก็เลยหมุนเงินไม่ทันแบบเนี้ยค่ะ
อืม
ใช่แต่ทีเนี้ยความ ช่างเด็กก็พูดอีกอย่างหนึ่งหัวหน้าช่างก็พูดอีกอย่างหนึ่งค่ะ
อืม
ซึ่งเรา ป้าน้อยเขาก็บอกเขาก็ไม่รู้ว่าใครอยากโกหก
อืม
ไม่รู้เลยอย่างเงี้ยค่ะทีเนี้ย น้องบอยเนี่ยเขาก็เหมือนกับบอกช่างเดชว่าให้ deadline ว่าไม่เกิน15 วันเนี่ย จะต้องเอาช่างเข้ามาทำแล้วนะ
ครับ
ถ้าไม่มีช่างเข้ามาทำเนี่ยเขาจะฟ้องและเขาจะไปฟ้องแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พอผ่านไปสัก2-3 วันนะคะพี่แจ๊ค หัวหน้าช่างคนเดิมกลับมาค่ะ
อ่า
เขาก็มาแต่ทีเนี้ยเขามาคนเดียว
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะมาแก้งาน
ครับ
ที่เขาก่อฉาบไม่ดีอะค่ะ
อืม
ทีเนี้ยค่ะตอนเช้าตอนกลางวันนะคะมันจะไม่มีคนอยู่แหละเพราะว่าน้องบอยน้องหญิงเขาก็ไปทำงาน ป้าน้อยกับลุงใหญ่แกก็ไปเข้าบ่อเพราะแกเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งอะค่ะ
ครับ
ก็จน5 โมงเย็นนะคะเขากลับมารถของหัวหน้าช่างเนี่ยยังจอดอยู่แต่เสียงมันเงียบอะค่ะพี่แจ๊คมันไม่ได้มีเสียงของ การทำงานเลยอะค่ะ
อืม
ป้าน้อยแกก็เลยบอกให้ลุงใหญ่อะไปดูว่าหัวหน้าช่างเขาจอดรถทิ้งไว้แล้วเขากลับไปแล้วหรือว่ายังไงทำไมมันเงียบเชียว
อืม
ลุงใหญ่อะค่ะแกก็ข้ามถนนไปดูอะค่ะ ไม่ถึง5 นาทีเลยค่ะเสียงลุงใหญ่แกก็โวกเวกโวยวายว่าตายแล้วตายแล้ว
อืม
เนี้ยค่ะแล้วแกก็วิ่งออกมาป้าน้อยแกก็เลยวิ่งกลับไปดูอะค่ะสิ่งที่เห็นก็คือหัวหน้าช่างคนนั้นนะคะพี่แจ๊คเขามาผูกคอตายที่บ้าน
เออ
ใช่ที่ว่าที่แบบเรือนหอของน้องบอยกับน้องหญิงอะค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
โดยลักษณะการผูกคอตายของเขานะคะพี่แจ๊คคือ เดินเข้าประตูบ้านก็เจอเลยอะค่ะเขาผูกคอตัวเองกับนั่งร้านก่อสร้างอะค่ะ
เฮ้ย บ้านเขา
ใช่ค่ะบ้านที่กำลังจะใช้เป็นเรือนหออะค่ะ
โอ้ โอ้โห
ตอนนั้นแบบทุกคนช็อก ป้าน้อยช็อกเป็นลมลุงใหญ่ก็ตกใจก็โทรตามน้องบอยน้องหญิงให้มาดูอะค่ะให้มาจัด้การโทรหาผู้ใหญ่บ้านโทรหาตำรวจกู้ภัย
โอ โอ้โห
ชาวบ้านก็แบบไปมุงดูกันเต็มเลยค่ะพี่แจ๊ค
อ๋อ
ใช่แบบมันเป็นเรื่องที่แบบเป็นเรื่องที่น่าตกใจของในหมู่บ้านมากๆเพราะว่าหมู่บ้านที่เมย์อยู่ค่ะมันไม่ได้ใหญ่มากอะค่ะ
อ๋อ
โอ้ทุกคนก็ตกใจ แต่ทีเนี้ยค่ะพี่แจ๊คปัญหาที่ตามมาก็คือว่าเราอ่ะไม่รู้จักหัวหน้าช่างเป็นการส่วนตัว ไม่รู้จักพี่น้องเขาไม่รู้จักญาติเขาเลยเราไม่สามารถติดต่อญาติเขาได้อะค่ะ
ครับ
คนเดียวที่เราจะติดต่อได้ก็คือช่างเดช
ครับ
น้องบอยแกก็โทรหาช่างเดชอะค่ะเพื่อจะแจ้งว่าเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ
อ่า
แต่ช่างเดชอะค่ะไม่รับโทรศัพท์ ส่งข้อความไปก็ไม่อ่าน
อ่า
ไม่สามารถติดต่อช่างเดชได้เลยอะค่ะ
อ่า
น้องบอยแกก็เลยให้เพื่อนอีกคนนึงอะโทรหาช่างเดชให้ แต่ว่าช่างเดชก็ไม่รับติดต่อไม่ได้ค่ะทำยังไงก็ติดต่อไม่ได้ ทีเนี้ยก็เลยต้องให้ตำรวจอะค่ะเขาเป็นคนจัดการให้มูลนิธิเนี่ยนำศพไปไว้ที่โรงพยาบาล
ครับ
แล้วก็ให้ตำรวจอะค่ะติดต่อประสานงานตามหาญาติ
อ่า
ใช่ก็ยังทีเนี้ยค่ะพอมันไม่มีญาติอะค่ะพี่แจ๊คมันก็ยังไม่มีการเชิญวิญญาณนะคะ
ครับ
เพราะว่าเราไม่ได้รู้จักญาติเขาแต่ที่บ้านของป้าน้อยอะค่ะแกก็ใช้วิธีการเอาพระอะค่ะมาสวดแล้วก็มาพรมน้ำมนต์
อืม
ใช่ทีเนี้ยค่ะพอผ่านไปได้3 วันนะคะพี่แจ๊คที่บ้านเนี่ยค่ะเขาจะมีเหมือนเด็กแว้นประจำหมู่บ้าน สักช่วง5 ทุ่มเที่ยงคืนนะคะเด็กๆเขาก็จะมาแว้นรถกันไปมาค่ะ
อืม
ทีเนี้ยคืนนั้นนะคะมันจะเป็นเสียงแว้นแล้วก็โครม
ครับ
แล้วก็เสียงโหวกเวกโวยวายของเด็กอะค่ะทุกคนบ้านเมย์ก็ออกมาดูบ้านป้าน้อยก็ออกมาดู
อืม
เด็กเขาก็บอกผีหลอกผีหลอกผีหลอกอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราก็ถามว่าไปช่วยยกรถขึ้นแล้วก็ถามว่าเกิดอะไร น้องเขาก็เล่าให้ฟังว่า ช่วงที่เขาแว้นนะคะขาไปไม่มีอะไรพอขากลับอะค่ะเขาเห็นผู้ชายคนนึงอะค่ะกระโดด ลงมาจากหลังคา
อืม
บ้านน้องหญิงแต่ลักษณะการกระโดดอะค่ะพี่แจ๊คเหมือนเขาใช้เชือกอะค่ะผูกคอ
ครับ
แล้วก็กระโดดลงมาตัวห้อยต่องแต่งอยู่บนหลังคา
อืม
เขาเห็นเขาก็บิดรถแล้วก็ชนเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วทีเนี้ยด้วยความที่หมู่บ้านมันไม่ใหญ่อะค่ะพี่แจ๊คพอเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยมันก็แบบทุกคนก็พูดถึงเช้ามาสภากาแฟนี่พูดถึงเรื่องนี้อย่างเดียวเลยค่ะเรื่องที่เด็กแว้นเจอผี
อืม
แล้วทีเนี้ยค่ะที่บ้านของเมย์อะค่ะพี่แจ๊คเราจะประกอบอาชีพเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลา
ครับ
เวลาที่เรา คว่ำบ่อค่ะมันจะเป็นช่วงแบบตี 4ตี 5อย่างเงี้ยค่ะที่แพเขาจะมาคว่ำบ่อให้เราอะค่ะ
อ่า
วันนั้นน่ะที่บ้านเมย์อะคว่ำบ่อ คนงานลากปลาค่ะเขาก็จะมาสักประมาณตีหนึ่งตีสองเนี่ยเขาจะมาเตรียมตัวและ
ครับ
มาสูบน้ำมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีเด็กสักอายุประมาณ20อะค่ะคนหนึ่งเขาเป็นคนจากหมู่บ้านอื่น
อืม
ก็ระหว่างที่นั่งรอจะลากปลาค่ะ เขาก็พูดขึ้นมาว่าเออเจ๊คนงานบ้านเนี่ยเขาขยันเนาะ
อืม
ตีสองตีสามก็มาทำงานแล้วนะเดินเข้าเดินออก
อืม อืม
เออเมย์ก็เลยบอกว่าเออไม่มีหรอกไม่มี แต่เราก็ไม่ได้อยากพูดอะไรด้วยอะค่ะเขาก็ยังพูดอีกว่าน่าดูสิเดินเข้าเดินออกนะขยันจังเลย
อืม
เออเราก็เลยบอกว่าเออไม่ใช่หรอก มันไม่ใช่คนงานหรอก คงตาฝาดหรือเปล่า
อืม
เขาก็เถียงเราอะค่ะว่าเขาเห็นจนเมย์ก็ต้องบอกว่าเนี่ย มันไม่มีคนงานหรอกเพราะว่าหัวหน้าช่างอะเขาเพิ่งผูกคอตายที่บ้านหลังเนี้ยเขาก็ยังมีปัญหากันอยู่
โอ้ ครับ
เราก็บอกเขาเนาะเขาก็บอกเมย์ว่าโอ้ยอย่ามาหลอกผีเผลอที่ไหนจะมีจริงผมไม่เชื่อหรอก
อืม
ด้วยความที่คนงานเขาก็จะแบบกึ่มๆหน่อยอะค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวผมเดินไปเรียกมาหาเจ๊เลย
อืม
เนี่ยเดี๋ยวผมพามาหาเจ๊เลยเราก็บอกอย่าไปเลยเขาก็ไม่ฟังค่ะเขาก็เดินไป พอเดินเข้าไปอะค่ะพี่แจ๊คแป๊บเดียว
อืม
ก็ร้องโวยวายผีหลอกผีหลอกวิ่งออกมา
อืม
วิ่งมาเสร็จคนงานก็ช่วยกันจับไว้อะค่ะแล้วก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาก็บอกว่าพอเขา เหมือนเดินเข้าไปอะค่ะ
ครับ
เขาก็เห็นเป็นผู้ชายอะค่ะ ผูกคออยู่บนขื่อในบ้าน
อืม
แค่นั้นแหละเขาก็เลยวิ่งออกมา
ครับ
แล้วเขาก็ขอกลับบ้านเลย แล้วเหตุการณ์แบบเนี้ยค่ะพี่แจ๊คมันก็แบบบางวันก็จะได้ยินเหมือนเสียงเครื่องโม้ปูนเครื่องผสมปูนทำงานบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
คนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นผู้ชายอะค่ะนั่งอยู่บนหลังคาบ้างนั่งอยู่บนหน้าบ้านบ้าง
อ๋อ อ๋อ
เหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นประมาณสัก7-8 วันนะคะ
ครับ
จนลุงใหญ่อะแกทนไม่ไหวอะค่ะวันนั้นแกขับรถอะค่ะไปจอดหน้าบ้านน้องหญิงเปิดประตูจุดธูปหนึ่งดอก
อืม
แล้วแกก็พูดว่า จะมาหลอกทำไมเพราะแกก็เสียหายเหมือนกัน
ครับ
เนี่ยบ้านเนี่ยแกจะใช้เป็นเรือนหอมันก็ทำไม่ได้
เออ เออ
ลูกแกก็เครียดงานแต่งก็ต้องเลื่อน ถ้าจะหลอกเนี่ยไปหลอกไอ้ช่างเดชเพราะมันน่ะเป็นคนต้นเรื่องทั้งหมด
อ่า เออ
ไปขึ้นรถมาเดี๋ยวเอาไปส่งรู้จักบ้านไอ้ช่างเดชขึ้นมาเลยเดี๋ยวเอาไปส่ง
อ่า เออ เออ
ลุงใหญ่แกก็เปิดประตูทิ้งไว้แป๊บหนึ่งค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วแกก็ขับไปบ้านช่างเดชเลยค่ะ
เออ
ที่แกรู้จักบ้านช่างเดชอะค่ะ
เออ
เพราะว่าแกเคยไปตามช่วงที่ติดต่อกันไม่ได้อะค่ะ
เออ เออ
แกเคยไปตามแต่ว่าเจอแต่พ่อกับแม่เขาเขาก็บอกว่าช่างเดชอะไม่อยู่
เออ ครับ
ไปตาม2-3 รอบก็ไม่เคยเจอตัวเขาอะค่ะ
อ่า
ทีเนี้ยลุงใหญ่แกก็เล่าให้เมย์ฟังว่าแกขับไปถึงหน้าบ้านช่างเดชเลยค่ะ
อ่า
ไปถึงก็ไปเรียกก็เหมือนเดิมค่ะไม่เจอ
อ่า
แกก็เปิดประตูรถเสร็จปุ๊บแกก็จุดธูปหนึ่งดอก
เออ เออเออ
แล้วแกก็บอกว่าลงมาเลยนี่บ้านมัน
เออ
นี่มาทวงมันเลยแกก็พูดอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
แกก็บอกทวงได้อะแล้วทวงให้ผมด้วยนะ
เออ
ใช่ค่ะแกบอกเนี่ยบ้านมันอยู่นี่ถึงตัวมันไม่อยู่พ่อแม่มันอยู่
ครับ
ลูกมันอยู่ยังไงมันต้องกลับบ้าน
เออ
ทวงมันเลยทวงมันเลยค่ะก็พูดแบบเนี้ยค่ะทวงเสร็จแล้วบอกมันเอาไปใช้หนี้ให้ลูกผมด้วย
เออ ครับ
ลงเลย แกก็รอจนธูปหมดดอกค่ะพี่แจ๊คแล้วแกก็ขับรถกลับ
อืม ครับ
ใช่แล้วหลังจากนั้นนะคะพี่แจ๊ค
อ่า
คนที่เนี่ยไม่เคยมีใครเจออีกเลย
เฮ้ย
ก๊อกแก๊กก็ไม่มีค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
คนงานลากปลาที่แบบ เหมือนผ่านไปผ่านมาก็ไม่เจออีกเลยค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
จนเราก็คิดว่า น่าจะได้ผล
หรือว่ามันได้ผล ครับเออ
เดี๋ยวพี่แจ๊คมีขออนุญาตจิบน้ำนิดนึงนะคะ
ได้ได้ได้ โคตรมันเลยเออหรือมันจะได้ผลวะ
ค่ะ
ครับ
ก็พูดกันนะคะสภากาแฟนี่มาเลยค่ะ ต้องได้ผลแน่เลย
อ่า
มันได้แหละมันไม่มีใครเจอแล้วนี่มันไปแล้วแหละอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
จน มันกินเวลาไปสักประมาณเกือบเกือบเดือนเหมือนกันนะคะพี่แจ๊ค
อืม
อยู่ๆช่างเดชอะค่ะที่เราติดต่อเขาไม่ได้เนี่ยเขาโทรหาน้องบอย
ครับ
เขาก็บอกว่าพรุ่งเนี้ยเขาจะเข้ามาหาที่บ้าน
อ่า
เขาจะมาเคลียร์ค่าเสียหายทั้งหมดที่ค้างน้องบอยไว้
อ่า เออเออ
น้องบอยเขาได้ยินเขาก็ดีใจก็ยังไม่ได้ถามอะไรค่ะก็รอให้ช่างเดชมาที่บ้าน
ครับ
ทีเนี้ยค่ะวันที่ช่างเดชเขามาค่ะพี่แจ๊ค เขามากับแฟนเขาค่ะสภาพคืออิดโรยมาก
อืม
ผู้สู้ผอมไปเลยค่ะแบบหน้าดำคล้ำเครียดไปเลยค่ะ แกก็มาถึงเขาก็คุยกันนะคะเรื่องค่าใช้จ่ายว่าต้องจ่ายส่วนต่างเท่าไหร่เบิกเกินไปเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ทีเนี้ย ป้าน้อยค่ะแกอดไม่ไหวแกก็เลยถามว่า ทำไมถึง เอาเงินมาคืน เขาก็บอกว่าเขาอยู่ไม่ได้
อืม
เขาก็บอกว่าวันนั้นน่ะที่ลุงใหญ่ขับรถไปส่งหัวหน้าช่างเนี่ยเขาอยู่ในบ้านแต่เขาแอบอยู่
ครับ ครับ อ๋อเขาเห็นเหรอเขารู้
เขาอยู่ค่ะแต่เขาแอบรู้ค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เขาบอกว่า ทุกครั้งที่ น้องบอยกับลุงใหญ่อะไปตามเขาอะเขาอยู่ที่บ้านตลอดแต่เขาแอบ
ครับ อ๋อ
แล้ววันที่เอาหัวหน้าช่างไปอยู่ค่ะเขาก็อยู่
อืม
แต่ตอนนั้นเขาก็คิดว่าไม่มีอะไรไม่น่าจะมีอะไรอะค่ะ
ครับ
แต่หลังจากคืนนั้นนะคะเขาบอกว่าเขาอะช่วงกลางคืนเขาไม่สามารถออกจากบ้านได้เลย
อืม
ทุกครั้งแค่เปิดผ้าม่านดูอะค่ะพี่แจ๊คเขาจะเห็นหัวหน้าช่างอะยืนอยู่ที่ประตูรั้วหน้าบ้าน
เฮ้ย
แล้วก็จ้องมองเข้ามาในบ้านด้วยความแบบด้วยสายตาที่โกรธมาก
เออ
หรือถ้ากลางวันออกไปได้อะค่ะพี่แจ๊คไปทำงานนะคะ ทำบ้านกี่หลังโดนโกงทุกหลังค่ะ
อืม
ใช่แล้วก็ที่หนักสุดก็เลยที่แกหนักสุดนะคะเขาบอกว่ามีอยู่เช้าวันหนึ่งอะค่ะเขาเปิดประตูบ้านออกมาเนี่ยเขาเจอคุณพ่อเขาอะค่ะนอนหมดสติอยู่หน้าบ้าน
อืม ครับ
ทีเนี้ยค่ะเขาก็นำส่งโรงพยาบาลแล้วก็ พอมาเปิดกล้องวงจรปิดที่บ้านดูอะค่ะเขาก็บอกว่าเขาเห็นคุณพ่อเขาเนี่ยเดินออกมาที่หน้าบ้าน
อืม
เหมือนเดินออกมาหาใครสักคนหนึ่งที่หน้าประตูรั้วอะค่ะ
อืม
แล้วก็เหมือนทำท่าคุยกับใครสักคนหนึ่งเหมือนจะเปิดประตูรั้วเหมือนจะเปิดประตูรั้วรับแขกแบบเนี้ยค่ะ
ครับ
แต่ขณะที่ยังไม่ได้เปิดประตูนะคะคุณพ่อเขาเนี่ยทำท่าทางเหมือนตกใจแล้วก็ตกใจหงายท้องหัวฟาดพื้นเลยค่ะ
อ่าอ่า
ใช่ก็นอนรักษาตัวอยู่เป็นอาทิตย์
โห
ทีเนี้ยค่ะเขาก็เลยเหมือนกับเขาก็กลัวว่า ถ้ามันนานไปกว่าเนี้ยมันจะรุนแรงมากขึ้นกว่านี้
ครับ
เขาก็เลยตัดสินใจที่จะขายบ้านแล้วก็ขายรถอะค่ะ
อืม
เพื่อนำเงินอะมาใช้หนี้ให้น้องบอย
ครับ
ทีเนี้ยค่ะน้องบอยแกก็เลยถามช่างเดชว่าแล้วสรุปแล้วเนี่ยช่างเดชหรือหัวหน้าช่างโกหก ใครเป็นหนี้ใครกันแน่อะค่ะ
อืม
ข้อสรุปก็คือว่าช่างเดชโกหกค่ะ
ครับ
ช่างเดชอะค่ะค้างจ่ายหัวหน้าช่างจริงๆ
อ่า
เป็นเงินหลักแสนค่ะ
โห
แล้วก็ตั้งแต่ช่างชุดแรกที่เข้ามาก่อสร้างผังเลยอะค่ะ เป็นช่างของหัวหน้าช่างทั้งหมดไม่มีช่างของช่างเดชเลย
อ่า อ่า
ใช่ค่ะ
ครับ
ทีเนี้ย น้องบอยแกก็เลยถามว่าแล้วช่างเดชเนี่ยนำเงินส่วนต่างเนี้ยไปใช้หนี้ให้กับ ครอบครัวของหัวหน้าช่างหรือยัง
อืม
ช่างเดชแกก็บอกว่าเหมือนตอนนั้นนะคะไม่รู้ว่าแกคิดอะไรนะคะแกก็พูดว่าผมไม่ใช้หรอก
อืม
เพราะเขามาหลอกผมจนพี่บ้านผมเดือดร้อนพ่อผมต้องเข้าโรงพยาบาล
อ้าว อ้าว
ใช่ค่ะเขาก็บอกผมไม่ใช้หนี้หรอกถือว่าหายกัน
อ้าว อ้าว
แต่ทีเนี้ยค่ะป้าน้อยอะค่ะพี่แจ๊คด้วยความที่แกแบบ แกอยากจบแล้วอะค่ะแกรู้สึกว่ามันคาราคาซังแบบเนี้ยมันไม่มีอะไรดีขึ้นมาค่ะ แกก็เลยบอกกับช่างเดชว่า ถ้าเขารู้ว่าช่างเดชอะเอาเงินมาใช้หนี้น้องบอยเนี่ยแต่ไม่ใช้หนี้เขาอะ
อ่า
ความโกรธของเขาอะมันจะเพิ่มขนาดไหน
อ่า
ให้คิดดีๆว่าเรื่องทั้งหมดอะคนที่สร้างขึ้นมานะคือช่างเดชนะ
ใช่
คนที่ผิดอะคือช่างเดชนะน้องบอย่กับหัวหน้าช่างอะไม่ได้ผิดอะไรเลยอะค่ะ
ใช ใช่
ใช่แล้วทีเนี้ยค่ะป้าน้อยแกก็เลยบอกว่าแกจะช่วยครึ่งหนึ่งค่ะ แกจะให้
อืม
ช่วยค่าใช้จ่ายครึ่งหนึ่งเพื่อให้ช่างเดชเนี่ยค่ะ เอาเงินตรงเนี้ยไปใช้ให้กับครอบครัวของหัวหน้าช่างอะค่ะ
ครับ
ค่ะช่างเดชแกก็เลยตกลงที่จะเอาเงินไปจ่ายให้กับหัวหน้าช่างอะค่ะ
อืม อ๋อ
ใช่แล้วหลังจากนั้นนะคะน้องบอยกับน้องหญิงเขาก็ทุบบ้านหลังนั้นทิ้ง
โอ้ อืม
ไม่ทุบทิ้งแล้วก็ไปซื้อเป็นบ้านน็อกดาวน์ค่ะมาปลูกมาก่อมาตั้งไว้ข้างๆบ้านของป้าน้อยกับลุงใหญ่อะค่ะ
อืม อืม อืมอืม
และปัจจุบันว่าที่ตรงนั้นนะคะก็ ป้าน้อยแกก็เลยขุดทำเป็นบ่อเลี้ยงปลาไปแล้วค่ะ
อืม
ใช่ค่ะเรื่องทั้งหมดก็ประมาณนี้ค่ะพี่แจ๊ค
โห ด้วยความที่มันเป็นเขาตั้งใจที่จะให้มันเป็นเรือนหออะคำว่าเรือนหอเนี่ยคือถ้ามันมีอะไรนิดเดียวอ่ะ
ใช่
มันจะ ใจมันไม่ได้จริงๆนะแต่นี่มันไม่ใช่เรื่องนิดเดียวไงมันมีแบบหัวหน้าช่างเข้าไปผูกคอตายในบ้านที่เป็นเรือนหอเขาโอเค เคสที่หัวหน้าช่างเจอก็หนักเพราะ ตัวเองไม่ได้เงินไม่ได้ค่าจ้างโดนโกงว่างั้นเถอะแต่สิ่งที่หัวหน้าช่างทำมันไม่ถูกไง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็เหมือน
ต้องคิดว่ามันคือเรือนหอเขา
ใช่ใช่ค่ะ
เออ
เหมือนที่ลุงใหญ่แกโมโหอะค่ะแกบอกแบบแกก็โดนเหมือนกันนะลูกแกก็โดนนะก็เสียหายเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โอ้ ครับ ครับ
อืมแกก็เลยเอาไปส่งเลย
เออ แล้วบางทีนะเจอผู้รับเหมาที่ดีก็ถือว่าคุณโชคดีไป แต่ถ้าเจอผู้รับเหมาที่
ใช่ค่ะ
ร้ายๆหน่อยเนี่ยคุณก็จะปวดหัวไปอีกนานแสนนานเพราะ บางทีเขาอาจจะ หมกเม็ด อ่าสเปคไม่ตรง นะครับเบิกเงินไปแล้วไม่จ่ายค่าจ้างไม่จ่ายค่าแรง
ใช่ใช่ ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
แล้วก็ที่แย่ที่สุดเลยคือทิ้งงาน
ซึ่งที่พี่แจ๊คพูดมาค่ะตอนที่เมย์ปลูกบ้านเมย์ค่ะเมย์โดนทุกอย่างเหมือนกันค่ะ
เข้าใจเข้าใจได้
ใช่ค่ะแบบ เนาะเหมือนเรียนมา
เออ ทุกคนน่ะ มีโอกาสที่จะเจอ นะครับเอาจริงๆเอาบ้านพ่อตาผมก็เจอ
ค่ะ
นะครับเจอแบบโห คือต้องมานั่งแก้นั่งทำอะไรกันแบบปวดหัว ปวดหัว
ใช่ค่ะพี่แจ๊คแล้วช่างแก้ค่ะราคามันแพงกว่าช่างทำด้วยนะคะ
อืม ใช่ใช่ นะครับเราเข้าไปดูได้คนดังหลายคน
มันแบบ
ที่อยู่ในเป็นโซเชียลมีเดียเป็น influ เป็นโดนกันเยอะนะครับบอกว่าไปเจอผู้รับเหมาที่ไม่ดีเนี่ยถือว่า
ค่ะ
โหโคตรซวยเลย
ใช่ค่ะพี่แจ๊คสวยสวยแล้วอันเนี้ยมันแบบมันไม่ใช่แค่บ้านอ่ะ
เออ อืม
มันคือมันคือเรือนหอที่เขาตั้งใจจะแบบจะสร้างชีวิตคู่ด้วยกันนะคะ
ใช่ ใช่ และอีกอย่างคือไอการที่ตัวเองมีนิสัยไม่ดีพื้นเพ ก็พอเข้าใจได้นะแต่ ไม่รู้จัก โทษตัวเองว่าไอ้เรื่องราวต่างๆทั้งหมดมันเกิดขึ้นจากตัวเองล้วนๆอ่ะ กลายเป็นไปโกรธเขาอีก
ใช่ค่ะ
ที่เขามาทำครอบครัวตัวเองแต่ตัวเองไปทำเขาอ่ะ
โกรธที่เขา ใช่ ใช่ค่ะไม่ได้นึกถึงว่าตอนตัวเองโกงเขาอ่ะ
เออ โอ้ คนอย่างนี้ว่ะ
เมย์ก็เลยแบบอืมมันจริงๆแล้วนะคะพี่แจ๊คอย่างที่พี่แจ๊คพูดประจำอะค่ะจริงๆแล้วคนนะคะเออน่ากลัวน่ากลัวกว่า
เออ จริง จริงจริง นะครับคนน่ากลัวกว่าผี
น่ากลัวกว่าเยอะใช่ค่ะ
มันจะมีตัวแปรเยอะอะส่วนมากมันจะเริ่มจาก ความโลภเรื่องจากเงินเงินทองทองนี่แหละที่ทำให้คนมันน่ากลัว
ใช่ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
เออนะครับ
เพราะปลูกบ้านหลังนึงมันไม่ใช่แบบ มันก็เป็นเงินที่เยอะนะคะพี่แจ๊ค
มันไม่ใช่หลังละร้อยสองร้อย
ใช่ใช่ค่ะ
เออทำทีนึงเนี่ยไปเจอผู้รับเหมา หมกเม็ดหมายถึงว่าสเปคไม่ตรงอ่ะแล้วเราคนที่แบบ เราไม่มีความรู้อะไรเรื่องพวกเนี้ย เราก็ไม่รู้เรื่องนะครับ
จริงจริงค่ะเรา
ถูกป่ะมัน
ใช่ค่ะ
เราไม่รู้หรอก
มันไม่ใช่อาชีพของเรานะคะพี่แจ๊คเราไม่ได้รู้เลยแบบเพราะว่าวัสดุมันมีหลายเกรดหลายราคาทีเนี้ยเราก็ไม่รู้ได้ค่ะ
อ๋อ ใช่ใช่ ถูก นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้ก็แล้วแต่ดวง
ก็อยาก ค่ะค่ะ
อืม
มันเป็นการวัดดวงเหมือนกันนะคะพี่แจ๊ค
ใช่ นะครับโอ้ย
ได้ค่ะพี่แจ๊ค
โอเคคุณเมย์นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของผู้รับเหมาสร้างเรื่องตรงชื่อเรื่องเป๊ะเลย
ค่ะพี่แจ๊คนี่คือเรื่องราวทั้งหมดค่ะ
นะฮะ ใครที่ จะหาผู้รับเหมาทำมุ้งทำบ้านอะไรก็ดูดีๆศึกษาดีๆนะบางคนบอกดูดีแล้วพี่แต่มันยังเจออีก ซวย
มันก็ สวย <laughs> คำเดียวค่ะพี่แจ๊คสั้นๆสวย
<laughs> นะครับ เออ นะครับโอเคคุณเมย์ยังไงขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องพวกเราได้ฟังกันนะ
ค่ะ ได้ค่ะพี่แจ๊คค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
สวัสดีครับ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอขอบคุณกังนำคลินิก อันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก